ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ มาอยู่ในเกือบจะคลิปสุดท้ายของ Evade ในวันนี้กันแล้วนะฮะ ก็คือวันนี้เราจะมารีวิวเอฟเฟกต์ที่แพงที่สุดของ Tier ห้าใน Evade กันนะฮะ ก็เมื่อตอนเที่ยงนะฮะ Tier ห้าก็ได้ออกมานะฮะ ก็คือ เอฟเฟกต์ที่แพงที่สุดก็คือมีราคา สองร้อยห้าสิบ นะฮะ ซึ่งค่อนข้างที่จะแพงพอสมควรเลย วันนี้เราจะมารีวิวกันว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไง มันจะเท่แค่ไหนนะฮะสำหรับเอฟเฟกต์สองร้อยห้าสิบ ตัวนะฮะ ถือว่าใช้เวลาฟาร์มค่อนข้างเยอะเลย ผมฟาร์มประมาณครึ่งวัน เกือบเกือบครึ่งวันนะ ประมาณ สองชั่วโมง สามชั่วโมงนี่แหละ โอเค ก็ไปเริ่มกันเลยนะฮะ ก็ผมก็ใส่มาเลยไปเป็นประเภทเอ่อ cosmetic นะฮะ ก็ ก็เป็นอันนี้นะฮะ ก็ใส่มาเลย นี่น่าจะดีนะ โอเค ก็มาเริ่มดูกันเลยนะฮะ อันนี้ก็คือข้างหลังของเอฟเฟกต์นี้นะ เนี่ย มันก็จะเป็นเอฟเฟกต์สีส้มที่อยู่ตรงหัวเรา แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เออผีลอยขึ้นมานะฮะ ลอยลอยขึ้นมาบนอากาศอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ดูจากข้างหน้านะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่ หน้าตาของเอฟเฟกต์นะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะสวยพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวลองเปิดกราฟิกสักหก โอเค ตาจบก่อน เปิดมา นี่ฮะ หน้าตาของเอฟเฟกต์แบบกราฟิกหกก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ ไม่ได้ต่างอะไรกันมากเลยนะสำหรับกราฟิกหนึ่งกับกราฟิกหกนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้เลย มันก็ผีจำนวนก็เท่าเดิมนะ แล้วก็ความจ้าของแสงนะ ก็ยังเท่าเดิมอยู่นะฮะ โอเค ก็เป็นประมาณนี้กันสำหรับเอฟเฟกต์ที่แพงที่สุดของ Tier ห้าในแมพ Evade นะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะดีบ้างนะ คือผมคิดว่า Toxic Inferno น่าจะสวยกว่านะ โอเค ก็เป็นประมาณนี้สำหรับเอฟเฟกต์ในวันนี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะ